Maserati GranCabrio รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่สุดหรู ทางซีเดียนชุกซิงได้ทราบมาว่า GranCabrio Folgore รุ่นใหม่ของ Maserati ได้ทำการเปิดตัวในตลาดต่างประเทศแล้ว โดยคาดว่ารถยนต์รุ่นใหม่นี้จะวางจำหน่ายอย่างเร็วที่สุดในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ และคาดว่าจะนำเข้าและจัดจำหน่ายในประเทศจีนในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ ในขณะเดียวกันรถรุ่นใหม่นี้ยังถือได้ว่าเป็น GranCabrio อี วี เมื่อนำเข้ามาวางจำหน่ายในตลาดยังต้องแข่งขันกับแบรนด์ต่างๆ อีกมากมายอาทิเช่นยังวองยูเก้า Tesla Roadster และ Lotus Emira เป็นต้นตามแหล่งข่าวก่อนหน้านี้เชรีจะเริ่มทำการตลาดในประเทศฝั่งยุโรปและหารือเกี่ยวกับประเด็นความร่วมมือกับทาง Stellantis Group โดยมีแบรนด์ Maserati และ Alfa Romeo เป็นตัวหลัก นอกจากนี้ทั้งสองแบรนด์จะพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าของตนเองโดยใช้แพลตฟอร์ม อี ศูนย์ เอ็กซ์ ของเชรีอีกด้วย ดังที่เห็นได้จากรูปภาพของรถใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวรูปลักษณ์โดยรวมของรถยนต์ GranCabrio Folgore รุ่นใหม่ของ Maserati ยังคงคล้ายคลึงกับ GranCabrio รุ่นก่อนอย่างมากส่วนหัวถูกแทนที่ด้วยกระจังหน้าสีดำแบบปิดอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Maserati ในส่วนของล้อมีขนาด ยี่สิบ นิ้ว และ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว และยังมาพร้อมกับยางต้านทานการหมุนต่ำส่วนหลังคาเปิดประทุนสามารถพับได้ภายใน สิบสี่ วินาทีในขณะที่รถกำลังขับเคลื่อนด้วยความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของขุมพลังของรถยนต์ GranCabrio Folgore รุ่นใหม่ของ Maserati จะถูกขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ สาม ตัว หนึ่ง ตัวที่ด้านหน้าและอีก สอง ตัวที่ด้านหลังโดยมีกำลังสูงสุด หกร้อยสิบหก กิโลวัตต์ และแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ในขณะเดียวกัน GranCabrio Folgore จะติดตั้งชุดแบตเตอรี่ขนาด เก้าสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์โดยมีระยะการเดินทางโดยประมาณของที่ สี่ร้อยสิบเก้า ถึง สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร นอกจากนี้ยังรองรับฟังก์ชันชาร์จเร็วได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จพลังงานสำรองจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน สิบแปด นาที และยังให้โหมดการขับขี่ สี่ โหมด จี ที Sport Corsa และ Max Range ไว้สำหรับสลับการใช้งานตามความเหมาะสม